สวัสดีครับ คลิปนี้ ผมจะมาเล่าถึงประวัติของผีปอบ ซึ่งหลายคนอาจจะได้ดูภาพยนตร์เรื่องธีหยดมากันบ้างแล้วนะครับ บางคนก็สงสัยว่า เป็นผีประเภทอะไรนะครับ ที่จริงแล้วมันคือผีปอบในตำนานนะครับ ข้อมูลนี้ได้มาจากเว็บไซต์ Space Bar นะครับ ก็ได้พูดถึงเรื่องตำนานผีปอบ ในภาพยนตร์เรื่องธีหยดนะครับ ผีปอบ ตำนานที่มีมาช้านาน จนกลายเป็นความเชื่อสู่คนภาคอีสาน ส่วนมากผีปอบก็จะอยู่ที่ภาคอีสานเป็นหลักนะครับ ผีปอบตำนานผีเฮี้ยน เป็นตำนานที่เล่าขานกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ผ่านเรื่องราวที่ถูกถ่ายทอดออกมาทั้งในรูปแบบของเรื่องเล่า ละคร และก็ภาพยนตร์ สมัยก่อนนี่ เป็นที่โด่งดังมากครับสำหรับเรื่องบ้านผีปอบนะครับ มีกันตั้ง หลายภาคนะครับ น่าจะเป็น 6-7 ภาคนะครับ ก็จะเป็นแบบก็จะปนความตลกขบขันไปด้วยนะครับ อันนี้เราจะมาเล่าถึง ประวัติจริงๆของผีปอบนะครับเป็นมาอย่างไร เชื่อว่าคนไทยทุกคน ต่างก็มีภาพจำลองของผีปอบคล้ายๆกัน นั่นคือลักษณะผีที่เป็นกลุ่มควันลอยไปลอยมา ถูกขังไว้ในหม้อ ในไหที่มีผ้ายัน แปะอยู่ด้านบน เชื่อกันว่าหากหม้อไหใบนั้นถูกทำลายลง ผีปอบก็จะกลับออกมาอาละวาดอีกครั้ง ตามความเชื่อของคนไทยในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือโซนภาคอีสานของเราเชื่อกันว่า ผีปอบมีอยู่จำนวนมาก มีการเล่าบอกต่อกันว่า เกิดจากการเรียนมนต์ดำหรือการเรียนผีฟ้า ผีแถน ที่เชื่อต่อกันมาว่า เป็นเทวดามากกว่าผี จะมาช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีรวมถึงอุปสรรคต่างๆนอกจากนี้ ยังมีเรื่องเล่าว่า หมอลำผีฟ้าเปรียบเสมือนตัวแทนของผีฟ้า โดยส่วนมากจะเป็นผู้หญิงที่มีอายุ หรือในบางท้องถิ่น เป็นหญิงสาวบริสุทธิ์ และจะต้องสืบเชื้อสายมาจาก หมอลำผีเท่านั้น คือจะต้องเป็นลูกหลานของหมอลำผี ที่มายกพานบายศรี รับผีฟ้าเข้าตัวนั่นเอง แต่จริงๆแล้ว ผีฟ้าสามารถสิงได้ทั้งหญิงและชาย รวมไปถึงเด็กโดยไม่จำกัดอายุ จากที่กล่าวมาข้างต้น ผีฟ้าหรือผีแถน ดูเหมือนจะเป็นผีที่ดี คอยช่วยเหลือชาวบ้านในยามยากลำบาก แต่ทำไมต่อมาถึงกลายเป็นผีปอบไปได้ เริ่มต้นต้องมาทำความรู้จักกับมนต์ก่อนนะครับ มนต์แบ่งออกเป็นสองชนิดคือ มนต์พุทธและมนต์มาร หรือเรียกว่ามนต์ดำ มนต์พุทธคือการเรียนรู้มนตราต่างๆ อันเป็นพุทธคุณ เรียนไว้เพื่อปกป้องและป้องกันตัวเองจากการถูกเบียดเบียน และช่วยเหลือให้แคล้วคลาดปลอดภัย ซึ่งผีฟ้าและผีแถนก็เป็นเหมือนกับมนต์พุทธ ที่ช่วยให้ชาวบ้านอยู่รวมกันได้อย่างสงบสุข ส่วนมนต์มารจะมีลักษณะตรงกันข้ามคือ เรียนไว้เพื่อเบียดเบียนผู้อื่น ภายใต้รากฐานที่ตั้งอยู่บนกิเลสและความอยากได้ที่ไม่เคยพอ หากแต่มนต์ดำทุกอย่างมีข้อยกเว้น ในข้อยกเว้นของมนต์มารแถวอีสานเรียกว่า คะลำ เช่น ห้ามกินข้าวในงานศพ มนต์ทุกอย่างจะต้องมีค่ายกครูในการเรียน ถ้าหากผู้เรียนมนต์แล้วทำตามคะลำไม่ได้หรือเป็นร่างของผีฟ้าผีแถน เรียกค่าครูเกินจริง ก็จะกลายเป็นปอบทันที เพียงเพราะกิเลสตัณหาและโลภมาก จึงทำให้ถูกผีฟ้าลงโทษในที่สุด ความเชื่อที่มีมาช้านาน เชื่อว่าปอบจะทำตามคำสั่งของผู้เป็นเจ้าของ นั่นคือ หากเจ้าของผีปอบคนนั้นไม่พอใจคนไหน ก็จะเข้าไปสิงร่างคนนั้นได้โดยทันที เพื่อให้คนนั้นตายไปแบบไร้สาเหตุ แต่ก็ยังมีอีกความเชื่อว่า ใครที่ถูกผีปอบสิง จะถูกปอบตัวนั้นกัดกินอวัยวะภายในไปเรื่อยๆ ร่างกายก็จะมีแต่ทรุดโทรมลงและตายจากไปในที่สุด และเมื่อตายจากไป ปอบก็จะหาร่างใหม่ที่สมบูรณ์ เข้าสิงร่างแทน และความเชื่อที่กล่าวมานี้ ก็ได้ไปสอดคล้องกับเรื่องราวในภาพยนตร์เรื่องธีหยด ที่ยายช่วยเป็นเหมือนคนไร้สติ ทำอะไรเลื่อนลอย แต่จริงๆแล้ว เป็นร่างให้กับผีชุดดำที่มีวิชาอาคม และต้องหาร่างใหม่ที่เพียบพร้อม เพื่อให้ผีชุดดำไปสิงร่าง เพื่อย้ายไปอยู่ร่างใหม่ที่สมบูรณ์กว่าร่างเดิมที่แก่ชราแล้ว และผีปอบก็จะคงยังอยู่เป็นเรื่องเล่าและตำนาน ต่อไปสืบจนถึงลูกหลาน